ดินถ้าเราเอาน้ำออก เราเติมน้ำเข้าไปอีก ขุดไปขุดมาจะเป็น เป็น sulfuric acid บอกว่า ตกลง เราจะแกล้งดิน
คุณเจ้าค่ะ
แกล้งดินให้ดินนั้นกลายเป็น โรงงานทำ sulfuric acid
คุณเจ้าค่ะ
แล้วก็ ดรสันหัวแต่ดรก็ต้องทำ
เจ้าค่ะ
เราก็มีโครงการเราใส่ป้าย ดรเองเป็นคน
คุณเจ้าค่ะ
ตั้งป้ายนะ
มีหกแปลง
โครงการแกล้งดิน ภาษาภาษาอังกฤษจะเรียกว่า โครงการแกล้งดิน
ไม่ตกลง
ฮะ
ที่เรา
aggravation aggravation ไม่ใช่ ไอ้นี่พวกกปรเขาก็ aggravation ต้องหาใหม่ ที่จริงมันเป็นบูลลี่ แต่ว่า ต้องหาคำใหม่แกล้งแกล้งดิน ว่าไง โครงการแกล้งดินเนี่ย
Oppress.
oppress
ออฟฟิศ
ไม่รู้อะไรกัน ให้ให้เด็กๆไปแปล
บังคับ
แกล้งเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไง ก็ เราทำแกล้งดิน ก็ยอม เสร็จแล้วโครงการแกล้งดิน เราก็ทำปลูกข้าว ข้าวมันขึ้นมานิดนึง
คุณเจ้าค่ะทีแรก
ขึ้นมาตรงนี้ ลองเหยียบเหยียบ อ่าเรานี่ก็รอเรื่องเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่แล้วปลูกใหม่มันขึ้นสูง
คุณเจ้าค่ะ
ขึ้นสูงสองเท้า ด็อกเตอร์ก็บอกเอ้นี่มันมันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำ แทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่สามขึ้น
คุณเจ้าค่ะ
ก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือน มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้นถึงตรงนี้มันเริ่มเริ่มมีมีเม็ด ทำทำเหมือนมีเม็ด มัน มันไม่เลวลงนะ ดีขึ้น แล้วหลังจากปลายปีหมายว่าหลังจากหกครั้ง มันมีเม็ด
เริ่ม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 ฟอร์ม
แล้ว แล้วก็ดูข้างในมันชัดเจนเป็นเม็ดที่ที่เหลือเป็นเม็ด ปีที่สาม ปลูกได้ สามสิบตัน
ประมาณ
หลังจากสองปี ก็โครงการแกล้งดินกลายเป็น ส่งเสริมดินให้ดินดี ตอนแรกก็ต้องใส่นั่นปูน
ใส่ปูนเจ้าค่ะ
ปูนมาไม่นิดหน่อยแต่ที่แรกเขาบอกว่าให้ใส่ปูนมาเยอะแล้วปีหน้าก็ใส่อีกไม่ต้องใส่ครั้งเดียว ปูนใส่ปูนมาเดี๋ยวนี้ก็ เขาได้หกสิบถังห้าสิบถัง